จากการที่กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนกุหลาบบ้านผาน้ำเที่ยง ตำบลบริบูรณ์ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ได้ร้องเรียนผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นว่าได้รับผลกระทบจากโควิด ส่งผลให้รายได้ลดลงนั้น นายชัยเจต จันทร์อักษร พาณิชย์จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยทีมงาน เจ้าหน้าที่จากเกษตรอำเภอสีชมพู และประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่เพื่อช่วยแก้ปัญหาให้แก่เกษตรกร พบว่าชาวบ้านรวมตัวกันปลูกกุหลาบและผักปลอดสารพิษเมื่อ 6 ปีมาแล้ว ที่ดินสาธารณะเนื้อที่ 5 ไร่ มีรายได้เข้ากลุ่มประมาณปีละ 20,000 บาท กุหลาบที่ปลูกเป็นกุหลาบพันธุ์ฮอลแลนด์ นำไปขายที่ตลาดอำเภอสีชมพู และตลาดชุมแพ ช่วงโควิดที่ผ่านมาลูกค้าลดลง ส่งผลกระทบต่อรายได้ พาณิชย์จังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่าจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมเซลแมนจังหวัด เพื่อเพิ่มช่องทางและเชื่อมโยงการตลาดให้
ทางก็ได้มาหารือว่าปัญหาอะไรมันอยู่ตรงไหน ซึ่งตอนนี้เองสำนักงานพาณิชย์ก็ได้ข้อมูลหลาย ๆ ตัวพร้อมกับได้แนะนำถึงวิธีการจะต้องดำเนินการ โดยนอก ในกลุ่มที่จะให้เข้มแข็งส่วนการตลาดเนี่ย มีผู้ประกอบการในเมืองของขอนแก่นที่มีหลายรายที่ทางสำนักงานพาณิชย์ได้ประสานไว้บ้างแล้ว ซึ่งก็คงจะได้นำกลุ่มเนี่ยไปพบปะเพื่อพูดคุยเจรจาที่จะเพิ่มช่องทางการขายแบบปริมาณเยอะๆ นอกเหนือจากนี้ยังได้เตรียมการที่จะไปหารือกับทีมเซลแมนจังหวัดที่มีพาณิชย์จังหวัดเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะเพื่อที่จะรองรับการรับ สั่งซื้อดอกไม้ ในกลุ่มเซลแมนนี่ก็มีทั้งภาคสมาคมการท่องเที่ยวอะไรของจังหวัดอยู่หลาย ๆ ท่าน ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นโอกาส ที่จะได้รับรู้ว่าเรามีดอกไม้ และก็ผักอินทรีย์ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น
ขณะที่สุกัญญาพรหมทองเกษตรกรบอกว่าการเป็นเกษตรอินทรีย์ปลูกกุหลาบมีคู่แข่งเยอะ แต่ก็ยืนยันหนักแน่นว่ายังมุ่งมั่นตั้งใจเป็นกุหลาบอินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพ
กุหลาบของเราเป็นกุหลาบอินทรีย์แล้วก็มันเป็นผลกระทบที่ว่าอยู่ได้แค่2 วัน 2 วันซึ่งตลาดก็มีคู่แข่งเยอะที่ว่าเรายังตีตลาดตรงนี้ยังไม่ได้แต่เราก็ยังยืนยันว่าจะทำกุหลาบอินทรีย์ค่ะ
ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้ว กุหลาบอินทรีย์ที่นี่ปลอดสารพิษ ดมกี่ทีก็ชื่นใจ ปลอดภัย และพร้อมเป็นสื่อแทนความรักที่บริสุทธิ์ เนื่องในวันแห่งความรักให้ทุกท่านนะคะ
โอ้กุหลาบแดง เป็นสื่อแห่งความรักเรา กลิ่นสียวนเย้า เราใจให้รักรันจวน น้ำกุหลาบคม เพลอใจชมเจ้าเย้ายวน